สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะ ทุกวันศุกร์นะคะ เราจะนั่งพูดคุยสบายๆกับท่านนายกหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และตอนนี้นายอยู่กับท่านนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ สัปดาห์นี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ
ไหวครับ สบายครับ ครับผม
<laughs> เราจะสู้ๆนะคะ และตอนนี้น้องๆค่ะที่อยู่ในสถานศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อนุบาลไล่ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย เปิดเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับภาคเรียนที่สองปีการศึกษานี้
ครับ
อยากจะให้ท่านนายก
ยกเว้น ยกเว้นทางกรุงเทพ
โอ
ยังไม่เปิ้ด
ยใช่แล้วค่ะ น้องๆก็บอกว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆ บอกว่าอยากไปเรียนกันแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้น้องๆที่อุดรธานีก็มีโอกาสที่จะได้ไปโรงเรียนอะนะคะให้ท่านนายกกล่าวต้อนรับน้องๆหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ขออนุญาตแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ
ได้ค่ะ
หรือคนที่เรียนระดับอุดมศึกษา
ค่ะ
สำหรับปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งเทอมหนึ่งผ่านไปแล้ว ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยจะเป็นเทอมที่นักศึกษาเทอมหนึ่งน่าจะปรับตัวได้แล้ว เทอมสองเนี่ยสำคัญครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการทำเกรดนะครับ
ค่ะ
ต้องมีความตั้งใจ ต้องมีความพยายามที่มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะทำเกรดให้ดี เพื่อเตรียมตัวไปปีที่สองต่อไปนะครับ เทอมสองเนี่ยเป็นเทอมที่สำคัญ ให้กำลังใจทุกคนครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนช่วงนี้ค่ะ เรื่องของการศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ
ครับ
มากๆเลยค่ะ
ครับ
มุมมองของการบริหารในเรื่องของระดับนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกับการศึกษาเป็นยังไงบ้างคะ
ผม ผมขออนุญาตพูดง่ายๆสั้นๆเลย
ได้ค่ะ
นะครับว่าถ้าเรามองเข้าไปในโรงเรียน แล้วมองเด็กนักเรียนนั้นนะว่าเป็นลูกของเรา
ค่ะ
นะครับ ผมว่าการศึกษาดีขึ้นเลย มองแค่นั้นพอนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ผมว่าการศึกษาขยับเลย คิดแค่นั้นพอ
ใช่ไหมคะคิดให้เขาเป็นลูกของเรา
ครับ ครับ
แล้วโรงเรียนในสังกัดอบจของเราตอนนี้มีทั้งหมดกี่โรงเรียนคะ
มีแปดโรงเรียนครับ มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดอำเภอแปดโรงเรียน
ค่ะ
มีเด็กนักเรียน สามพันห้าร้อย คน
อื
ครับ กระจายอยู่รอบๆครับ
ม ค่ะ แล้วตอนนี้น้องๆนะคะที่อยู่ในโรงเรียนสังกัดอบจ
ครับ
ตามที่นิน่าได้ยินมานะคะ น้องๆเขาบอกว่าแฮปปี้มีความสุขกับการได้เรียนในสังกัดนี้มาก
ครับ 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 เราต้องทำให้ให้เด็กเวลามาโรงเรียนให้เขาอยากมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ขออนุญาตยกเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ตั้งแต่ลูกสาวยังเล็กอยู่นะครับ ตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว เขาตอนเช้ามาก่อนไปโรงเรียนเขาบอกป๊าป๊าไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ค่ะ
ผมก็จะบอกว่าพึ่งไปโรงเรียนไปเล่นให้สนุกนะนะครับ ลูกสาวก็บอกไม่ได้ต้องไปเรียน เดี๋ยวไปเล่นคุณครูว่าบอกหนูไปบอกคุณครูเลยบอกป๊าให้มาเล่นที่โรงเรียน บอกไม่ได้คุณครูจะดุคุณครูไม่ดุหรอกถ้าหนูบอกงี้ว่าไปเล่นคอมพิวเตอร์ ไปเล่นวิทยาศาสตร์ เล่นคณิตศาสตร์ เล่นภาษาไทย เล่นภาษาอังกฤษให้ไปเล่น
ค่ะ
เขาก็เลยถามผมว่าทำไมต้องไปเล่น ผมบอกว่าเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่เคยสอนให้เล่นหนูยังเล่นได้หนูยังจำได้
อืม
แต่ถ้าหนูไปเล่นคณิตศาสตร์เล่นวิทยาศาสตร์หนูก็จะเข้าใจหนูก็จะจำได้
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าให้หนูไปเรียนความเครียดมันจะเกิดขึ้นความกังวลกับเด็กมันจะเกิดขึ้นว่าต้องมาเรียนต้องทำให้ได้ต้องอะไรให้ได้แต่ถ้าบอกว่าให้ไปเล่นเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
happy
ใช่ไหมคะอืม
ครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราให้ลูกเรา พูดอยากให้เขาเครียด
ค่ะ
ลูกหลานเราที่ไปเรียนมาเรียนในโรงเรียนสังกัดอบจเองทั้งแปดโรงเรียนเราก็ให้สนุกให้ให้เขาคลายอะนะครับเพราะปัญหาที่บ้านเขาก็มีเยอะพออยู่แล้วนั้นมาโรงเรียนอย่าให้เขามีปัญหาให้เขาสนุก
ค่ะ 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 และในวันนี้นะคะ อยากจะให้ท่านนายกค่ะ ฝากถึงในเรื่องของการศึกษา แล้วก็ฝากอะไรสิ่งดีๆให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ครับมุมมองง่ายๆอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าเรามองเข้าไปในโรงเรียนมองเข้าไปในสถานศึกษาและเห็นเด็กนักเรียนนักศึกษานั้นเปรียบเสมือนลูกของเราแท้ๆ
ค่ะ
การศึกษาเมืองไทยดีขึ้นทันทีครับ
ค่ะ ยังไงก็ฝากให้กับคุณครูนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ด้วย ทุกสิ่งอย่างตรงนี้ขึ้นอยู่กับทุกคนทุกภาคส่วนที่จะร่วมมือกันนะคะ เด็กวันนี้คืออนาคตในวันหน้าค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ รายการนายกอนุมัติ
นายกอนุมัติ
เย้ <laughs> น้อยหน่าพร้อมด้วยท่านนายกหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ต้องขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในวันศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ